สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตามลายมือสื่อชีวิตอาจารย์ณัชวันนี้ผมมีเคสที่น่าสนใจนะครับมาให้ทุกท่านได้ศึกษากันเคสนี้เป็นลายมือของเจ้าของกิจการนะครับทำธุรกิจเกี่ยวกับโรงแรม ปัญหาของเคสนี้ก็คือเจ้าชะตาเนี่ยมาถามเรื่องคดีความนะครับสู้กันมายาวนานจนถึงชั้นฎีกา มีคำถามเดียวว่าจะสู้แล้วชนะหรือไม่นะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูว่า ทั้งในลายมือและดวงเกิดมีเรื่องคดีความ ที่ยาวนานนะครับเจ้าชะตามีความเป็นอยู่ความเป็นไปอย่างไรนะครับคนที่มีอาชีพหรือมี ธุรกิจเจ้าของกิจการนะครับ มีลายมือลักษณะใดแล้วมีเส้นเดินทางมีเส้นอะไรเนี่ยครับ ที่บ่งบอกถึงการทำธุรกิจโรงแรมนะครับวันนี้ผมก็จะนำเส้นเด่นๆหลายๆเส้นนะครับทั้งมือขวาแล้วก็มือซ้ายนะครับรวมถึงเล่าให้ฟังเกี่ยวกับดวงชะตาเกิดนะครับ เราไปเริ่มกัน เรามาดูเรื่องเจ้าของกิจการก่อนนะครับ เจ้าของโรงแรมเนี่ย มันจะมีอยู่3จุดที่เราดูนะครับ จุดแรกคือเนินอารมณ์นะครับเนินอารมณ์ก็คือบริเวณนี้ นะครับ การทำธุรกิจหรือการทำกิจการงานเนี่ย คนเราจะเด่นในเรื่องใดเนี่ย เราดู3เนินนะครับถ้าเป็นกิจการเกี่ยวกับ ร้านอสังหาริมทรัพย์เราจะดู3เนินนี้ เท่าที่สังเกตเห็นนะครับ มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราดูเนี่ยเห็นไหมฮะเส้นอารมณ์เนี่ยเส้นอารมณ์ขึ้นมาจาก เส้นชีวิตตัดขึ้นไป หลายๆคลิปที่ผมเคยบรรยายครับใครที่มีเส้นที่พุ่งขึ้นอย่างเงี้ยเป็นคนที่มีความมุมานะมุ่งมั่นพยายามนะครับ เจ้าชะตาเนี่ยเห็นไหมฮะมีขึ้นไป ลักษณะนี้ นะครับ คนที่เป็นกล่องๆลักษณะนี้ก็จะบอกว่าทำกิจการอสังหาริมทรัพย์เกี่ยวกับอสังหาอันนี้ก็คือเป็นกล่องๆคือการมีโรงแรมนะครับ มีธุรกิจโรงแรมให้ คนพักอาศัยนะครับเหมือนกันเรื่องนี้ มีเส้นการค้าเส้นการค้าก็คือเส้นนี้ เส้นการค้าเส้นนี้คือเส้นเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนก่อน เป็นสีก่อนเส้นที่ลากลงมานะครับ คือเส้นลงทุน นะครับลงทุนในเรื่องอะไรเราอ่านต่อไปนะครับ ผมเปลี่ยนสีจะได้ดูไม่ตัดกัน ลงทุนมีเรื่องการค้าขึ้นไป นะครับ การค้าไปอยู่ตรงนี้การค้าไปสัมพันธ์อะไรนะครับเราก็ดู การดูลายมือต้องใช้จินตนาการนะครับก็คือเราก็ดูว่ามันคล้ายลักษณะอะไรนะครับมันก็จะบอกเรื่องราวเห็นไหมฮะ มันเป็นกล่องๆเนี่ยแสดงว่าเป็นคนที่มีการค้าเกี่ยวกับอะไรสี่เหลี่ยมๆอย่างเงี้ยฮะก็คือทำธุรกิจเกี่ยวกับโรงแรมนะครับ ซึ่งแต่ละคนแต่ละมือจะไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็อีกจุดนึง เรามาดู บริเวณเนินหลักฐานเนี่ยบอกเรื่องอสังหาริมทรัพย์เพราะงั้นอสังหาริมทรัพย์ของเจ้าชะตาเนี่ยเป็นที่คนพลุกพล่าน นะครับเป็นเครื่องหมายกิจการร้านค้าอย่างเงี้ยนะ ก็ติดถนนนะเป็นถนนอย่างเงี้ยฮะ เป็นเส้นยาวๆเห็นไหมฮะแล้วก็มีคนพลุกพล่านอย่างเงี้ยลักษณะนี้ก็จะบอกเรื่องกิจการร้านค้า ต่อไป ธุรกิจมีปัญหานะครับมีปัญหาปัจจุบันอายุ56ย่าง41ก็คือตั้งแต่40เนี่ยปัญหาธุรกิจมันเกิดอย่างเงี้ย เราดูเส้นวาสนาก่อนเดี๋ยว คือทั้งมือมันจะเชื่อมโยงกันหมดนะครับผมอธิบายคลิปนี้อาจจะยาวนะครับลองดู อธิบายไปเรื่อยๆนะครับ ดูเส้นวาสนาก่อนวาสนา ขึ้นมา จากการลงทุน เห็นเกาะตรงนี้ไหมฮะดำๆเงามือดำๆตรงนี้ ขึ้นไป แล้วก็เป็นเงินก้อนใหญ่ อันนี้บอกเรื่องเงินมันปลายชีวิตจะได้เงินก้อนใหญ่ๆนะครับแต่ระหว่างทางช่วงอายุ56อยู่56 57อยู่ตรงนี้นะครับก็คือศาลกำลังจะตัดสินเนี่ยตรงนี้เป็นเกาะใหญ่ๆ ในเรื่องเกี่ยวกับการเงินนะครับแล้วก็ มี ดอกจัน ใหญ่ๆเลยอยู่ตรงนี้ ก็บอกเรื่อง คดีความเกี่ยวกับเรื่องการเงินเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจนะครับ ลักษณะนี้ แล้วก็มาดูที่เนินหลักฐานเห็นไหมจุดนี้คือจุดหนึ่ง เงามือดำๆจุดนี้ เกี่ยวกับธุรกิจร้านค้าแสดงว่าเนี่ยจุดนี้กำลังมีปัญหาเรื่องการเงิน นะครับไม่ใช่คือธุรกิจกำลังจะมีปัญหาเงามือดำๆนะครับ แล้วก็ดูอีกจุดหนึ่งก็คือเส้นคืนทุนเห็นไหม เส้นคืนทุนเนี่ยขึ้นไปจุดแค่นี้ไม่ชนแสดงว่าช่วงคาบเกี่ยวอย่างเงี้ยจุดนี้มันคือจุดที่มีปัญหานะครับ การค้ามัน เหมือนมีอะไรมาหยุด หรือว่ามีอะไรทำให้ชะงักนะครับยังไม่สามารถคืนทุนฉะนั้น เจ้าชะตาไม่บอกผมเรื่องคดีความที่เกี่ยวอะไรแต่ผมดูจากนี้น่าจะสัมพันธ์กับเรื่องเกี่ยวกับการเงินการลงทุนนะครับ เราดูอีกอันหนึ่ง ธุรกิจรายได้ของเจ้าของ นะครับเจ้าของมือนี่มาจากอะไรมีเส้นการเดินทางนะครับเส้นเดินทางนะครับเส้นนี้ เส้นเดินทางไปสัมพันธ์กับเส้นวาสนาหมายถึงเราก็ไปสัมพันธ์กับธุรกิจการค้าหมายถึงธุรกิจที่ไปสัมพันธ์กับการเดินทางนะครับก็คือคนเดินทางไปมาเนี่ยนำเงินให้เจ้าของกิจการลักษณะนี้ ดูอีกจุดหนึ่ง เส้นคุ้มกัน เจ้าชะตาท่านนี้เส้นคุ้มกันค่อนข้างดีก็คือเส้นนี้นะ เส้นยาวๆเลยนะครับ เส้นคุ้มกันเป็นเส้นมหาอุดหมายถึง จะมีครอบครัวคอยช่วยเหลือสนับสนุนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองมีคู่ครองคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์นะครับลักษณะนี้ ถ้าเราดูจากลายมือเนี่ยก็ยังไม่บอกนะครับ ดูอีกเส้นหนึ่งเส้นอิทธิพลอิทธิพลบอกเรื่องการเงินเห็นไหมฮะมีเงินก้อนใหญ่ๆมีเงินก้อนใหญ่ๆ เพราะงั้น ไปสัมพันธ์กับ จุดนี้ ถ้าดูจากนี้ถามว่าชนะคดีหรือไม่นะครับ มีคดีความแล้วก็มีเรื่องเงินก้อนใหญ่ๆหลังจากคดีความหมายถึง ถ้าแปลตามนี้ก็จะแปลเป็นชนะคดีเพราะว่าเงินเราไม่ได้ตกช่องเสียหายไม่ได้อะไรนะครับ สุดท้ายบ้านปลายก็ยังมีเงินก้อนใหญ่ๆอยู่2ก้อนนี้นะครับ ถ้าไปดูอีกมือหนึ่ง ก็จะคล้ายๆกันเดี๋ยวผมให้ดูนะฮะ มือนี้เหมือนกัน นะครับธุรกิจโรงแรมเหมือนที่ผมบอกเลยนะครับเส้นว่า เส้นอารมณ์พุ่งขึ้นพุ่งขึ้นเป็นคนที่มีความมานะพยายามนะครับมีเส้นอารมณ์มาตัดเป็นกล่องๆลักษณะอย่างเงี้ย เราก็จะดูได้ว่าเป็นธุรกิจนะครับ มาดูเส้นที่น่าสนใจเส้นนี้ ศัตรูเห็นไหมดอกจันอย่างเงี้ย มาอยู่ที่ เส้นหัวใจเส้นสมองนะครับเป็นเครื่องหมายดอกจันก็คือดาว5แฉกอย่างเงี้ยฮะ ผมเขียนให้ดูดีกว่า ใครที่มีเส้นลักษณะนี้ค่อนข้างดีนะครับ ดียังไงเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง นะครับเป็นเครื่องหมายดาว ถ้าเครื่องหมายเกิด เดี่ยวๆก็จะไม่ดีนะครับแต่เจ้าชะตาเนี่ย มีกรอบสี่เหลี่ยม เห็นไหมมันจะเป็นกรอบอยู่ นะครับ ลักษณะนี้เขาเรียกสมองสะท้อนกลับตามตำราของท่านอาจารย์หงชันศิลป์หลายๆคลิปผมอาจจะ เคยบรรยายนะครับใครมีเส้นสมองที่เป็นกรอบสี่เหลี่ยมหรือว่าอยู่ข้างบนก็ได้อยู่ข้างล่างก็ได้แล้วมีกากบาทหรือดอกจันลักษณะเงี้ยจะบอกถึง ตัวเจ้าชะตามีเกราะคุ้มกันนะครับก็คือใครคิดร้ายทำอันตรายนะครับมันจะสะท้อนกลับหา คนคนนั้นเหมือนเจ้าชะตานะครับถ้ามีคดีความอย่างเงี้ยฮะ คดีความผลร้ายของคดีเนี่ย จะสะท้อนกลับหาคนที่ ฟ้องร้องนะครับลักษณะนี้ก็คือมีเกราะป้องกันตัวหรือใครคิดร้ายคิดทำให้ เจ้าชะตานะครับ เสียชีวิตกับเสียชีวิตซะเองลักษณะนี้คนที่มีเส้นลักษณะนี้ เหมือนเป็นโค้ดนะครับท่านโหรชาญศิลป์ได้บันทึกไว้ซึ่งผมดูจากหลายๆดวงเนี่ยค่อนข้างจริงเลยนะครับ เราไปดูเส้นอื่นๆที่น่าสนใจจะคล้ายๆกับมือนะครับผมบรรยายให้ดูมือซ้ายมือขวาเพื่อเรื่องราวจะได้คล้ายๆกันนะครับ เส้นลักษณะนี้ก็คือเส้นคุ้มกันนะครับเหมือนกันนะครับ รายได้มาจากการเดินทางนี่เส้นการเดินทางนะครับ รายได้ก็สัมพันธ์กับเส้นอะไรครับเส้นวาสนา แล้วก็เป็นเงินก้อนใหญ่ นะครับ หมายถึงอะไรก็หมายถึงธุรกิจโรงแรมนะครับโรงแรมได้เงินจากคนเดินทางนักเดินทางนะครับ คดีความเราไปดู2อันหนึ่งเราไปดูในดวงเกิดดีกว่าดวงเกิดปีนี้ตกคีนะตกกาลี นะครับ อันนี้คือดวงตกสุดในรอบ9ปีเพราะงั้น ปีนี้เป็นปีที่หนักของเจ้าชะตานะครับถามว่าคดีความจะผ่านไหมนะครับซึ่ง ถ้าดูเนี่ยวันเกิดการตัดสินของศาลฎีกาเนี่ยจะเกิดก่อนวันเกิดเจ้าชะตาเพียง7วันนะครับซึ่งถ้าไม่ทำอะไรโอกาสคือ 50-50 เพราะว่าดวงตก แต่ในดวงเนี่ยราหูเป็นสีก็คือบอกว่า โอกาสชนะคดีเพิ่ง 50-50 ผมจึงให้เจ้าชะตาไปแก้ดับกาลีนะครับเพื่อช่วย ให้ผลบังคับให้ตรงเพราะงั้น ถ้าจาก ลายมือนะครับถ้ามองอย่างเงี้ย เมื่อเราผ่านพ้นช่วง คดีความช่วงอายุ56นี้ไปเนี่ยชีวิตเราจะเจริญขึ้นร่ำรวยขึ้น แล้วก็เจ้าชะตามีพลังสมองสะท้อนกลับมีเส้นคุ้มกันที่เป็นมหาอุดดังนั้นการไปแก้ดวงชะตานะครับจะช่วยให้ ผ่านพ้นนะครับผลในทางชนะคดี นะครับ ก็จบแล้วนะครับท่านใดที่สนใจศึกษาในศาสตร์ลายมือสามารถหาตำราของท่านอาจารย์หนชันศิลป์นะครับ มี4เล่มอ่านประกอบถ้า ดูคลิปผมวันนี้เข้าใจนะครับท่านก็สามารถอ่านตำราศึกษาเองได้ครับมีเส้นมากมายครับหลายพันเส้นในบนลายมือเรานะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าคงมีประโยชน์กับทุกท่านที่สนใจศึกษาในศาสตร์ลายมือนะครับถ้าชอบก็สามารถกดติดตามนะครับ ทางผมได้ทางทุกช่องทางนะครับ YouTube Facebook TikTok ยังไงก็ขอบคุณครับทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จนจบสำหรับวันนี้สวัสดีครับ